ห่วย
เร็ว โอ๊ย เอ้าเป็นอิหยัง แม่นเฮ็ดอีหยังหั่นน่ะ ป๊าดโอ้ย ปวดเหี่ยวแฮงแท้น้อ โอ้ยเพลงสาดมาหยังยามนี้ข้อยปวดเหี่ยว
นะเฮ็ดจั่งเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ทางนี้เป็นสี่สามสองหนึ่ง
เฮ็ดหยังนี่
ย้ายได้อันเดียว
บ่สองเศร้าหนึ่ง
โอเค
สองหนึ่งสามสี่
บ่ได้
บ่เป็นดอกยากเนาะ
มาตาข้อยบัดนี้
อืมสิเบิ่งมันสิแหน่ส่ำใด
มันสิยากอิหยัง
มันสิเฮ็ดเป็นมันสิแหน่ส่ำใด
นี่เด้สี่สามสองหนึ่ง
ป๊าดเอาของข่อยคืนมา
อืม
ฮัลโหลกำลังออกไปนี่ล่ะจะเข้าจะเข้า
ไปไส
ป๊าดบักหลาก็เป็นผู้ดีแท้กวาดเด้อนี่เด้อกวาดให้มันแปลนเด้อเอื้อยไปเล่นนำหมู่ก่อนจะเข้าเดี๋ยวเอื้อยกลับมา เออเออกำลังออกไปแค่นี้ล่ะ มาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้มื้อนี้แหม
โอ้เหี่ยวปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
อุ้ยน้ำน้ำล้างหน้าก่อน เฮ็ดไก่อบฟางกินแซ่บๆเฮ็ดเลยเธอ
มา
เออตกเลย รู้มันจะกินคัก เปิดเลยมันจะแซ่บคักโอ้ย เอาเอาเอา ข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด เอ้ย เอาหน่วยใดล่ะอ้าย โอ้ มื้อนี้คือฮ้อนแท้อุ๊ย อืมจั่งแม่นมันยากอื้อ
อิหยังวะ
โอ้ย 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 ตำบักหุ่งกินแซ่บๆกันนะ เอาสากก่อน
เอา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 บ่แม่นสากนี่สากนะ
เอาหยิบผิดเนาะ
โอ้ย
โอ้ป้าด
ไปเอาค้อนทีนี้ ไปเอาเอาเนี่ยเอา เอานี่ค้อนนะ
เอาบ่
โอ้ย